สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับดิฉัน นางสาวนาตยาบุ้งทอง
และดิฉันนางสาวอรรถยา คีตะพันธ์สังวรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสถานที่นะคะ ก็คือ ศูนย์สาธิตการศึกษาปฐมวัยนะคะ
นคร ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
ค่ะเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลย
ไปกันเลย
ค่ะและนี่นะคะเข้ามานะคะ เราก็จะเจอป้ายอย่างนี้นะคะ ด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้ระบาดนะคะ เราจึงต้องป้องกันตัวเองนะคะ เขาก็จะมีแนะนำเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือ แล้วก็เราจะคัดกรองนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปยังศูนย์การศึกษาปฐมวัยนะคะ
ค่ะแล้วก็ก่อนจะเข้าศูนย์สาธิตนะคะ เราก็ต้องมาเอ่อจุดให้บริการล้างมือก่อนค่ะ ตามป้ายเลย มีเจ็ดวิธีนะคะ เราเริ่มล้างมือด้วยน้ำและสบู่ถูมือนะคะ และก็หลังมือถูซอกมุมนะคะ โดยใช้นิ้วถูหลังมือและหัวแม่มือค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะเมื่อเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับสนามเด็กเล่นที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆได้มากมาย มีของเล่นต่างๆ ที่น่าเล่นนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องพักของอาจารย์ที่จะได้สอดส่องดูแลเด็กๆได้อย่างทั่วถึง
จริงเหรอ
ได้เลย
และนี่ก็เป็นโรงอาหารนะคะ ก่อนที่จะให้เด็กๆเข้าไปรับประทานอาหารนะคะ เราก็จะให้เด็กๆล้างมือก่อนเข้าไปค่ะ โดยจะติดสติกเกอร์เว้นระยะห่างนะคะ เราไปชมโรงอาหารกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นห้องสุขานะคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นโถฉี่สำหรับน้องๆผู้ชายค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นห้องสุขานะคะของน้องๆผู้หญิงหรือว่าน้องๆผู้ชายที่อาจจะ ถ่ายหนักค่ะ
ค่ะแล้วเรามาชมห้องเรียนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบอร์ดติดป้ายนิเทศนะคะ และนี่จะเป็นชั้นวางรองเท้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันเลยนะคะ นี่จะเป็นบอร์ดติดหน่วยการเรียนการสอนนะคะ และนี่ก็จะเป็น เอ่อ หิ้งพระนะคะ ให้เด็กๆมาไหว้ค่ะ ค่ะ ส่วนหน้าประตูของเรานะคะ ก็จะเป็นมันให้เด็กๆเป็นชื่อสมาชิกของเด็กๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเช็คชื่อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมุมเอ่อต่างๆนะคะ ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ก็จะมีเอ่อมุมบล็อก มุมหนังสือนะคะ มุมบทบาทสมมุติค่ะ มุมดนตรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดติดผลงานของเด็กๆค่ะ แท้งน้ำสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระของเด็กทุกคนเลยค่ะ เราจะมีรองเท้าแล้วก็ช่องตามสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ แล้วก็โต๊ะเรียนจะติดสติกเกอร์ติดเว้นระยะห่างไว้ทุกโต๊ะนะคะ เพราะว่าป้องกันความปลอดภัยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นศูนย์สาธิตปฐมวัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ ก็จะมีมุมต่างๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์สาธิตที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานมาศึกษาเล่าเรียนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็จะขอจบการแนะนำสถานที่นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ